อันนี้จะเป็นมันทอดหรือเปล่าไม่รู้ กำลังหยอดเลย อยู่ตลาดรุ่งนี่เนื้อก็มีเด้อเนื้องัว ปลาเผาเนาะ
ปลาเผาไม้หนูมีไหม
นี่จะเป็นมะม่วงสุก อันนี้จะเป็นปลาดุกย่างโอ้เต็มเตาเลยเนาะ กำลังหั่นเลย
เก่งกว่าเจ้าของร้านว่าหั่นเองเลยวันหลังไม่พี่เขารู้ว่ากูกินแบบนี้ใช่ไหมคะคุณพี่
โอ้
เขาบอกว่าผมเพิ่งเห็นคุณ
สุดยอดมากกำลังหั่นเลยนะ นี่ปลาซิวแล้วก็กุ้งฝอย แล้วก็จะมีกระต่ายด้วย อันนี้จะเป็นชมพู่เนาะ
ได้แช่ตู้เย็นบ้าน
โอ้เนื้อแดงมากเลย ถั่วเรียนยังมีอยู่เด้อท่านผู้ชมเลย
ปลาเผากุ้งเผานะคะ
ปลาเผากุ้งเผาเนาะ สบายดีครับสบายดีครับเคยผู้ไทยมาอีกแล้วเคยผู้ไทยมาอีกแล้ว มื้อนี้วันนี้เคยผู้ไทยจะพามาเที่ยวตลาดรุ่งเจริญเด้อท่านผู้ชมเด้อ ที่เห็นอยู่นี่นี่ คือตลาดรุ่งเจริญเด้อท่านผู้ชม แยกรัชดาภิเษก กับนนทรีเด้อท่านผู้ชมแยกรัชดาภิเษกกับนนทรี อยู่ที่เห็นอยู่นี่คือถนน นนทรีกับถนนรัชดาภิเษกอยู่มองนี่เนาะจะเลี้ยวมองนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ ตลาดรุ่งเจริญก็ติดกับ ถนนรัชดาภิเษกแล้วก็ติดกับถนนสาธุประดิษฐ์เด้อท่านผู้ชมตรงไปทางนู้นคือเป็นถนนสาธุประดิษฐ์เนาะ อันนี้จะเป็นตลาดแรง ของ สาธุเด้อท่านผู้ชม ตลาดแรงของตลาดรุ่งเนาะว่าผิดก็คือ ตลาดแรงของตลาดรุ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ คือแดงเนาะหน้าไฟ รถ มาคือแดงจังเลยจังเลยท่านผู้ชม ใครฝากไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ไม่ต้องเว่าลายย้ายห่างไปรับชมตลาด รุ่งเจริญเลยท่านผู้ชม นี่คือแยก รัชดาภิเษกกับนนทรีเด้อท่านผู้ชมสำนักงานเขตยานนาวาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวคือจะพาข้ามถนนไป ชมตลาดรุ่งเจริญตอนแรงเนาะตอนในจะมี อยู่ข้างในเด้อท่านผู้ชมเด้อ อยู่ข้างใน จะเป็นอันนี้จะเป็น ถนน นนทรีเด้อท่านผู้ชมว้าวยากมากเลยแต่ทางนี้จะเป็นถนนรัชดาภิเษกเด้อท่านผู้ชมเด้อ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยว่าตลาดรุ่งเจริญเนี่ยขายามแรงเนี่ยจะ สนุกขนาดไหนจะมีของซื้อของขายของอยู่ของกิน อาหารการกินแซ่บขนาดไหนเนาะ ตรงนี้ก็จะมีขายพวงมาลัยเด้อท่านผู้ชมขายพวงมาลัย ตลาดรุ่งเจริญเนี่ยยามแลงเนี่ยมีเฉพาะ วันอังคารถึงวันอาทิตย์เด้อท่านผู้ชมวันจันทร์หยุดเนาะ เดี๋ยวข้าพเจ้าจะย่างเลาะทางนี้ก่อน วันจันทร์บ่มีเด้อท่านผู้ชม นี่จะเป็นขายไส้กรอกขายหมูย่างหมูปิ้งเนาะ ทางนี้ก็จะขายผลไม้ อันนี้จะเป็นขายปลาร้า น่ากินมากเลย โอ้โห อันนี้จะเป็นขายหมก ทางนี้จะขายฟักเด้อท่านผู้ชมนี่ฟัก หมูกระทะด้วยมีหมูกระทะด้วยเด้อท่านผู้ชมหมูกระทะ นี่จะขายผักสดสดสดเลย วันนี้เคยผู้ไทยพามาเที่ยวตลาดนัดเด้อท่านผู้ชมเด้อตลาดนัดรุ่งเจริญตอนแลงนะ นี่จะเป็นขายหมู อันนี้จะเป็นมันทอดหรือเปล่าไม่รู้ กำลังหยอดเลย อันนี้จะเป็นไก่เนาะ อยู่ตลาดรุ่งนี่เนื้อก็มีเด้อท่านผู้ชมเนื้องัว อันนี้จะเป็นเนื้องัวเด้อท่านผู้ชม คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมเยอะมากจริงๆอุ้ยอันนี้ปลาเผาเนาะ
ปลาเผาไม้หนูมีแบบมีผักให้ด้วยนะร้อน
ปลาเผามีฝักให้ด้วยร้อนๆ พาชมตลาดรุ่งเจริญเด้อท่านผู้ชมนี่จะเป็นมะม่วงสุก ทางนี้จะเป็นขนม เดี๋ยวไปแอบดูไปเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้จะขายลูกสิ้นเด้อท่านผู้ชมฝั่งนี้ กำลังหั่นเลย โอ้โหยังน้อเนาะ ต้ม
เนื้อร้อนๆเลยจ้า
อันนี้จะเป็นปลาดุกย่างโอ้เต็มเตาเลยเนาะ ย่างเต็มเตาเลย อันนี้จะเป็นไก่บ้านเด้อท่านผู้ชมแล้วก็กั้งด้วย มาทางนี้จะเป็นข้าวราดแกงนะ อันนี้จะขายส้ม เคยแพ้ก็จะพูดค่อยๆเบาๆไปก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ โอ้อันนี้มาดูแลหมูก่อน กำลังหั่นเลย โอ้
ไม่พี่เขารู้ว่ากูกินแบบนี้ใช่ไหมคะคุณพี่
สุดยอดมากกำลังหั่นเลยนะ
กูรู้เลยว่าเขาชื่ออะไรกูไม่ต้องดูเบตาลีแบบ
<laughs>
สุภรัตน์
อันนี้จะเป็นขายหนอนเนาะสดมากๆเลยนะ มีปลาซิวแล้วก็กุ้งฝอย <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อ คนเยอะมากๆเลย อันนี้จะเป็นขายหนูสดๆ แล้วก็จะมีกระต่ายด้วย
อยากกินร้านอร่อยปะ ถ้าร้านอร่อยคือร้านที่มีลงป้ายรถเมล์เว้ย
ผ่านๆไปเด้อท่านผู้ชมคนไทยเขาจะดุมากๆเลย
น้ำยาปลา
อันนี้จะเป็นชมพู่เนาะ
ได้แช่ตู้เย็นบ้านโล
โอ้เนื้อแดงมากเลย ก็ยาวไปตามถนนรัชดาภิเษก ถึงถนน ยังเนาะท่านผู้ชมเคยไปไทยก็ลืมแล้วนะ ถนนสาธุประดิษฐ์ ทางนี้จะเป็นขายผลไม้ถ้าโค้งไปอีกนิดหนึ่งก็จะเป็นขายเสื้อผ้าด้วยท่านผู้ชม นี่ก็จะมีถั่วเรียนด้วยถั่วเรียนยังมีอยู่ด้วยท่านผู้ชม
ถ้าปูเต็ม ปูสวยเปลือกบางแต่ไม่รู้ว่าสุกหรือเปล่าต้องดูก่อน
โอ้ย มาดูนี่จะเป็นกุ้งย่างด้วยท่านผู้ชมกุ้งย่าง ปลาเผากุ้งเผาเนาะ ตอนนี้ก็เดินมาฮอดแยก นี่ถนนสาธุประดิษฐ์เด้อท่านผู้ชม โอ้ยอันนี้จะเป็นข้าวจี่เนาะ ข้าวจี่ก็มี ไก่ย่างไก่ย่าง รถติดมากๆเลยท่านผู้ชมถนนสาธุประดิษฐ์นะ มาจาก ถนนจันทร์เด้อท่านผู้ชมมาจากพระราม3มาจากสะพาน3เนาะบ่แม่นพระราม3มุ่งหน้ามาจากถนนจันทร์สะพาน3นี่รถติดมากๆอยู่สาธุประดิษฐ์ โดยพระจะให้เบิ่งเลยนะ ทางนี้ก็จะเป็นขายพวงมาลัยขายดอกไม้เด้อท่านผู้ชม ดอกไม้สวยๆเลย ก็จะเลาะไปก่อนเนาะ เนี่ยก็เริ่มมาห่อนหม่องขายเสื้อผ้า ก็ขายของเล่นเนาะ อันนี้จะเป็นขายสินขายผ้าถุงเด้อท่านผู้ชมเลย เสื้อผ้าเด็กน้อย ทางนี้ก็จะเป็นขายรองเท้าขายเกิบเนาะ อันนี้จะเป็นรถพุ่มพวงขายสติกเกอร์เนาะ ขายหมูด้วย หมูยอ นี่จะเป็นเสื้อผ้าด้วยเด้อท่านผู้ชม ช่วงนี้เวลานี้ก็6 โมงกว่าๆในคนเดินมาก็เพราะว่าเขาเจ้าเลิกงานเด้อท่านผู้ชมเด้อ นี้คนเยอะ เดินก็ มาเป็นสายเป็นสายเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตอนนี้เคยไปไทยก็เดินมาไกลเติบแล้วเนาะก็ยังมีคนขายตลอดสายถนนสาธุประดิษฐ์ด้วยเด้อท่านผู้ชมเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็นเซเว่นเอเลเว่นเนาะ เดี๋ยวเคยไปไทยจะ จบคลิปเคยไทยจะเข้าไปเซเว่นก่อนเนาะ เคยไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อคลิปนี้เคยไทยจะขอลาจบเท่านี้ก่อนพ้อกันคลิปหน้าขอบคุณครับ